สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร้อยแปดสาระของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือแอมตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแผงต้นตีนเป็ดเทียมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาจัดดอกไม้ปลอมลงไปในแผงหญ้าตีนเป็ดเทียมกันนะคะ ก็สำหรับขนาดของแผงหญ้านะคะ จะอยู่ที่ความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และมีความยาวที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ จะม้วนจะงอได้นะคะ อันนี้นะคะ เพราะว่าข้างล่างเขาจะเป็นแผงพลาสติกนะคะ ก็ดอกไม้ที่แอมจะใช้จัดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ปลอมทั่วไปนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้เป็นตัวดอกไม้ก็คือเป็นตัวดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็จะเป็นใบไม้แล้วก็ใบแซมนะคะ ค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวิธีการจัดนั้นเขาจัดกันยังไงนะคะ เพื่อนๆสังเกตที่ตรงมือแอมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เขาเอาไว้สำหรับการปักนะคะ หรือว่าการเสียบขั้วดอกไม้ปลอมนะคะ ลงไปที่แผง ต้นตีนเป็ดเทียมนะคะสำหรับ ดอกไม้นะคะ หรือว่าใบไม้ของเรานะคะ ที่มีอยู่นะคะเขานั้นจะสามารถถอดได้นะคะ ก็คือถอดก้านได้ ส่วนมากนะคะ ส่วนใหญ่เลยดอกไม้ปลอมจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกไม้ปลอม ดอกไม้ประดิษฐ์ หรือว่าเป็นจำพวกใบนะคะ เขาก็คือจะสามารถถอดออกได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้นะคะ เสียบลงไปนะคะ ที่แผง แผงหญ้าเทียม หรือว่าแผง ต้นตีนเป็ดเทียมของเราได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจัดกันเลยนะคะ ก็ชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ออกแบบกันได้เลยค่ะ ส่วนแอมนะคะก็จะเน้นเป็นแบบใบค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าชอบสีเขียวๆนะคะ แล้วก็ งานที่แอมจัดวันนี้นะคะ แอมจะเอาไปทำเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ สวนแนวตั้งนะคะ หรือว่าเป็นสวน แผงดอกไม้เทียม แล้วก็หญ้าเทียมนะคะก็เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแผงดอกไม้หญ้าเทียมของเราในวันนี้ ก็ออกมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย